เอางัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย
น้องๆเจ๊สีมาเอาน้ำมาสองแพ็ค
ตัวแดงนี่เขา ดำจี้ไปแดงดิ้นไป ดำอัดไป แดงนี่เขาดีกว่านะครับเอ้ยดำเขาดีกว่าดำจี้ไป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  มือดำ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 ดำ ดำนี่มือยาวกว่านะครับดำมือยาวกว่า ไอ้ดำดอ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  ยังบ่พ้นครับยังบ่พ้น ดำจี้ไปดำจี้ไปดำจี้ไป เอ้ยไข่บิดไข่เอาดำจี้ไป ไอ้แดงถอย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 แดงยอมแดงยอมแดงยอมโอ้ยอย่าไอ้แดงวิ่ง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 ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวแดงดำ ดำได้ไหมเดียวแดงดำไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวโอ้ลิ้นปันเนี่ยเราสมาชิกก็อยากกินข้าว แอดมินนี่ก็มากินข้าวอวดเต็มเลย มันน่าจะมีปัญหาครับโอ้มือยาวมือยาว อ้าวดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
ประมาณ30 นาทีนะครับ
1 นาทีครับ1 นาที
หัวหน้าค่ายวอทุก